สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสิบปร,รนับปัญญาชั้นป .6 ครับสองเลขที่เก้าวันนี้ผมจะมาอ่านทํานองสนะเรื่องคุณย้างคุณแผนตอนกระหมิดภายงามแม่รักลูกลูกลกร็รู้อยู่ว่ารักคนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนพอนว่าเมตตาเตือนจะจากเรือนน้ำแม่ไปแต่ตัวแม่วันทองของลูกองกลับบ้านเขาจะพานว้าวุ่นแม่ทูนหวัวจะกลมหน้าลาไปมิได้กลัว แม่ยามัวมองนักจงหักใจนางกอดจูบรูปลังแล้วสั่งสอนอำนวยพรภายน้อยละหอยให้พอไปดีสีสวัสดกำจัดภัยจนเติบใหญ่ยิ่งลวดได้บทเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั่นคือยศเจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมอนแล้วพาลูกออกมาขางท่าเกียนจะจากเกียนใจขาดอนาจใจลูกและก็แลดูแม่แม่ดูลูกต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาลหล สะอื่นนำอำลาด้วยอะไรแล้วแข็งใจจากนางตามทางมาเลี้ยวหลังยังเห็นแม่แลคเมนแม่ก็เห็นลูกน้อยแลห้อยหางแต่เลี้ยวเลี้ยวเลียเ้ยวลับบอบบินยาโอเปล่าตาต่างสะอื่นยืนตะลึง